สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชม OLONZA Channel อยู่ในขณะนี้นะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูนี่ฮะคุณเคยสั่งของหรือเปล่าครับผมสั่งแล้วได้คืนไหม มันเป็นยังไงมาดูกันครับนี่ผมสั่งนี่ Intex เป็นสระว่ายน้ำนะครับผมที่เราสั่งไปแต่เราได้อะไรมามาดูกันครับผมแกะกล่อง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 ไปดูกัน ผมจะบอกให้นะนี่วิธีการที่แกะกล่องที่ผิดพลาดนะครับผมนี่ไม่ควรแกะแบบนี้นะ คุณควรจะใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ดีๆนะครับผมแต่นี่ผมรีบผมฟ้าวนะครับผม นี่วิธีนี้ก็ผิดครับเพราะว่า มันจะทำให้เรา แปะพลาสติก ที่มากับกล่องไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่อย่างเงี้ย โอเคเราไปดูข้างในกันว่าสิ่งที่ผมสั่งมามันจะตรงกับ ที่เรา ต้องการหรือเปล่านะครับผมโอเค ไปดูกันไปดูกันคลิปนี้คุณจะได้ทั้งประสบการณ์ของการถูกหลอกและการไปเอาเงินคืนและตามเงินคืนได้ยังไงนะครับดูพามพามพามทำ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 จะยิ่งใหญ่ไปขนาดไหนดูกันครับผม นี่ฮะ ฝารองนั่งอะไรอีกโฟมเครื่องมือการใช้อะไรอีก นี่เป็นกล่องแบบนี้ ผมก็สงสัยนะครับว่าที่เราสั่งไปก็คือ Intex แต่ว่าเราได้มาคือเครื่องทำน้ำร้อนเย็นนี่โอ้โห มาดูนี่ โอ้โหพระเจ้าจอร์จมันจอร์จมาก โอ้ยเนาะ นี่ได้แบบนี้มานะครับผมนี่กระติกน้ำเป็น cooler น้ำร้อนน้ำเย็นน่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็น นี่ไม่ตรงปกครับผม โอ้โหนี่เลยนะครับผม เราสั่งสระว่ายน้ำมา โอ้โหได้แบบนี้ครับ หมดคำสิวครับ และถัดจากนั้นมานะครับผม ก็มีการติดต่อไปยังผู้ที่มาส่งสินค้านะครับผม
การซื้อของออนไลน์ <coughs> การซื้อของออนไลน์ต้องระวังให้ดีครับผมไม่รู้การส่งคืนนี้จะได้ หรือเปล่านะครับผม นี่
และนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเวลาเราแกะทำไมถึงต้องให้มันเรียบร้อยด้วยการใช้กรรไกรและคัตเตอร์นะครับ
โอเค
ถัดจากนั้นมาเราก็ติดต่อกับน้องที่มาส่งสินค้าเราแล้วก็เราก็เอากล่องนี้ไปแพ็คให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปเจรจาเขาถึงที่เลยครับผม
ของน้องน่ะรับผิดชอบคือเขาบอกพี่ว่าเอามาคืนมาเปลี่ยนได้เลยแต่ว่าไอ้นั่นน่ะมันไม่
ได้เปลี่ยนของนะ
จะคืนของได้เลย
คืนของถ้าเปลี่ยนของมันไม่เกี่ยวกับผม
ใช่ใช่
อันนี้คืออะไรอันนี้ ในเฟซใช่ไหมพี่
เขาโอ้ย
อันนี้สั่งในเฟซ
สั่งในเฟซเฮ้ยไม่เอาขอบคุณมากถ้าไม่ได้น้องพี่ไม่ได้เงินคืน ขอบคุณ
ในเฟซไหนอ่ะ ออนไลน์เหรอ